สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel นะครับ ฮะ เออ พอดี พอดี ป๋า พอดี นั่นละ นั่นละ เออ เอาเลย โอ้ คน มื้อนี้คอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูณนะครับนี่ อยู่ที่วัดบ้านนามูล พระธาตุหนุนดวงครับ งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 ครึ่งครับ นักดนตรีกำลังจะมา check sound โอ้ ลงเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ เวทีโดม เบสคันละ 18 ใบ ป๊อด โพดโพ เสียงกลางหางละ 8 ครับ PN ใบบนตะแกรงมาบ่ทันครับ
โอ้ย บ่อยู่ดอก คันบ่เอาน็อต เล็กมาหน่อย
เล็กมาหน่อย ระบบไฟจัดเต็มครับ ระบบไฟจัดเต็มครับ ป๊อด บีม 14 ตัว ไฟผ้าอีก ปวดผู้ จัดหนักแท้ แล้วก็ว่าจอ LED อีก มื้อแลงครับ บัตร 100 บาท คอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูณ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม check sound นักดนตรีมนต์แคนกำลังจะมา check sound
เลขท้ายสองตัวเลขออก 25 ว่า 52 กับ 25 เลขท้ายครั้งแรกมันออกว่า
พื้นที่แบบกว้างครับ อ๋อ
ตัวไต่ได้ไอ้เห็นไหมอยู่ไฟมันไม่เคยไง โอ้ ชุดใหญ่จัดเต็ม
ฮะ นี่ไฟกระเดาแล้วมันอยู่อยู่นะ ขามันอยู่
แดนเซอร์8คนเด้
โอ้ไฟได้คักเลยเว้ย
แดนเซอร์8คน
8คน
แดนเซอร์
คนละแผ่น
8คน
คนละแผ่นพอดีบ่
ไหนอยู่นี่
คนละแผ่นพอดี พอดีคนละแผ่น
มันกัดสองแถวได้ดิอะไร
เหลือเฟือเนาะ
โอ้หางเครื่อง8คนเขาบ่อยู่ดอก
ไฟบีม ไฟพา เครื่องปั่นไตก็ เออเออเด้อ
ห่วยไปเสียบไว้เอาสายไฟไปจับอยู่หันเลยใส่ตู้เบเกอร์ใส่ตู้เฮ็ดไปอยู่
เนียนอยู่
เอาไฟนี้ได้ไฟบานเลยเฮ้ยเฮ้ยนั่นได้ไอ้พี่กูไฟอยู่นี่เฮ็ดไปอย่างดีไปต่อสั้นใส่กลางๆเอาไปเกลือลงก่อนแล้วก็นึกต่อไฟมาเอาไฟใหญ่ไปต่ออยู่หันเลย
อันนี้ก็เอามา
ไปต่อที่
เครื่องปั่นก็ใส่ใส่เครื่อง
เออใส่ในเครื่องสบายเลยไม่ต้องไปไอ้นี่เลย
ใส่ไฟ
เออใส่ไฟ ใส่ไฟใส่
แต่กองบอกมัน
เอาอันนี้เลยเอา
ดูเนี่ยกองบอก
เอาสายไฟมาเดี๋ยว ต่อสายไฟให้พอไป
กองบอก
ปั่นปั่นอย่างเดียวเลย
ของบอกข้างสิ
เดี๋ยวมันโดน ใช้ไฟใส่แล้ว
ปั่นปั่นเครื่อง
เออปั่นในเครื่องเดียวเอาไฟฟ้าเอาใส่ ไปปั่นได้ ได้เมื่อ
แอมลาย
ไอ้กินหลายแห้งเพราะว่าเขาโดนเครื่องเสียงอย่างเดียวเลยเราคือเต็มที่เลย ไปกดมาสายมาไป
ขึ้นขึ้นเดือนไป
ก็จะเอาไปอยู่ใส่ นี่ไกลๆเองก็ลีนี่ไกลๆได้ก็มีทางให้มันกินไป
ให้มันกิน
เออมันได้ก็มีอยู่แปลว่าพี่โอแววสายมาให้พาไปจับเอาเครื่องมือนั่น นี่ตัวนี้ให้ไฟไปอยู่
ตัวไหนตัวนี้นี่บ่
เออปาตีกับตัวใส่
ไก่ยัง
อยู่ใส่หรอ มามามา
ร้านอาหารก็มีในรถหนังก็มี ยิงยิงไงเงาะ เอามายิงยังไงวะ
สายยัง สโมกสโมกสโมก ไปสายมี
50ถึงบ่ครับพี่น้อง
เท่าไหร่ก็50
51 52 ออก 50
เลขล่างมา 50
เออ ซื้อเลขท้ายสามตัว 000 ออก 001 หมาสี่แม่มันนี่
50
มันแป้น
บ่ถือดอก บ่ได้กินดอก
บ่ได้แหบ
หำบ่ออก บ่ได้กินดอกเงินน่ะ ขนาดฝันเห็นคักๆ นะ ขึ้นตองสามยังดีวะ
โอ้ ตอนนี้ชักหลังคาขึ้นเรียบร้อยครับ รอแต่นักดนตรีมนต์แคนมาเช็คซาวด์ โอ้ ตอนนี้ทีมจอ LED ก็มาถึงแล้ว พื้นที่แบบกว้าง
เต้ายังอยู่เนี่ย ครบทุกอย่างอยู่ ไม่เอาไป นี่ อันนี้คือเขาอยู่หน้าห้องนี่อยู่ นั่นยากนะ ห้องเสียวไปนะเว้ย
เพื่อนแล้วเฮ็ดอัน
หมอลำ หมอลำ หมู่ขวบนะ เอารองเท้าไปในคนเฮ็ดงานใส่รองเท้าไปนอนห้องกันกับใจหอดเข้ามาเนี่ย เปลี่ยนเป็นที่นอน ใส่ขึ้นผ้าห่มเรากับป่าสา แต่มึงเคยมาเล่ากับป่าสา มื้อนี้มันแข็ง อันยังห้องมาแต่ว่า โอ้ เดี๋ยวที่สี่ ซ้ำมาลำใหญ่แล้ว ซ้ำมาลำใหญ่เดี๋ยวจะเสถียรที่สี่ มื้อแรกบ่ได้ถึงเลข
มื้อคืนเป็นจั่งใดครับ มื้อคืนนะ มื้อคืนมวยเป็นจั่งใดครับมวย
ถึงไงบ่
ถึงเลขตัวมื้อคืน
แม่น
มวย เอ้ย นักมวย นักมวยชนะอยู่
บ่ บ่ มวยเขาดีบ่มื้อคืนไหม
มวย ไปนอน
ได้เบิ่งพ่อครู
เอาเสียปังให้เลยพี่โก้ ลองเสียปังให้
เมื่อคืนไปซี้หน้าด่าน้องเจ้าของแหม นี่ ข่อยนั่งอยู่ซื่อ
ๆ ไปเปิดเบรกเกอร์
คนอุตส่าห์นั่งบ่ทันต่อยมวยอยู่ไปซี้หน้าด่าข่อย
เป็นข่อยเปลี่ยนไป
เล่นกับมันโลด เล่นกับมันโลด
พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ